โอ้ย โอ้ย ละหนอ ขอย่อมือ10 นิ้วประนมก่อนกราบกลมก่อนสิซักพื้นเรื่องประวัติท่านผู้สิงประวัติท่านผู้สิงอภัยเด้อ เออเฮ้ย เออ นอ แล้วจักขอหยิบยกเรื่องหลวงปู่เมตตาหลวงอาจารย์สิงห์สุนทโลท่านเจ้าคุณมาเว้าพยานสิทธาอาจารย์เจ้าดอกเอามาลำลองประวัติให้พี่น้องพ่อหูประกองศิลเมตตาหลวงปู่นี่นั่นบ้านเกิดกำหนด จากอีสานงามงดแก่นนครขอนใหม่ผู้ย่อมบิดานั้นนายหาเป็นพ่อแม่นางปานแท้แท้เนียมอมแม่นสกุลบ้านหนองอ่อใหญ่พุ่นสะอาดซื้อตำบล น้ำพองเป็นอำเภอจือเด้อจำไว้ มี10 คนเฮือนนั้นใส่โลหิตรวมใจแห่ โอ้ยนอคนที่สองนั่นแม่นฐานอาจารย์เจ้าผู้ซื่อสิงเกิดมาบ่ได้นิ่งนอนเสียงล่อสตา11 ปีอาจารย์มาได้บวชเป็นเณรหน่อยได้2 ปีเต็มจอยอุปสามองลำเห็นแววไก่สู่กำทางที่ได้อยู่ยาวอุปสากระโดดฟ้าวเอามาบวชธรรมยุทธวัดศรีจันทร์ในเมืองแก่นนครข้าวกีผลงานดีขยันได้ขยันเรียนการอ่าน โอ้ยนอท่านครูบาอาจารย์มองเห็นแววกาวหน้าหลวงตาเจ้าสิใหญ่โตเลยเอาไปฝากเจ้าสมเด็จพระมหาวีวีระวงศ์ของเฮาท่านติโสอวนอยู่ในกลางกรุงกว้างนครหลวงเขาสาเรียนจนสอบเป็นมหาประโยคหกนั่นพี่น้องจึงดังกองทั่วไทยปี84ก็จังได้ฮอด94เดิมดาได้มาจำพรรษาวัดมหาไซพี่ตำบลวังไซพี่น้ำพองเอ้ยนั่นบ้านเก่า โอ้ยนอจังหวัดขอนแก่นเงาดกเดิมเขาเก่านานได้ตั้งขึ้นแล้วท่านโรงเรียนพระปริยัติวัดโคกกลางอำเภอพองดอกบอนเรียนนักธรรมใดจังขอเดินดงไม้ภาวนาในป่าทุดงเดินเที่ยวดันดอกเดินเข้าป่าไผ่ หลวงปู่เขาก็ได้ทุดงเที่ยวน้ำกันปู่คำดีประภาโซ บอกวิธีเดินดาวเดินทุดงจนหูวิธีทำในป่าจังค่อยเข้าสู่ห้องกรุงกว้างกวางนครได้4 ปีอีกแล้วธรรมทูตแสดงผลวัดภาษีของเฮาดอกอยู่บางเขนกวางคนทั้งกวางเขาเอิญวัดภาษีมหาธาตุออกจากหันกะจังได้ไปหาทานทานโพลีวัดอาโศการามเมืองสมุทรเตกีสมุทรสือปาการพากันเมื่อเมืองอีสานดอกกินเดิมด่าเขาถึงเสิงเขางามโกทางโง่โง่ไกลปากซองโอ้ยนอผู้เขาสีเสียดอาน้ำเอื่นตั้งแต่นั้นอาจารย์นั่นละท่านได้มาอยู่ประจำวัดท่านโพลีบ่มีขัดดอกว่างามทางกูขันนามีพระโตเจ้าหรือพระพุทธรูปใหญ่ ใหญ่ ไว้อยู่นอวางนี่สิงามกูหุงเฮืองซื้อวัดเทพพิทักษ์เจ้านั่นปุณณนาลามสร้างพระงามบ่ทันเสร็จทานโพลีผัดไก่ลางละสังขารไปจอยไปวอยวอยปัดบ่อยู่ โยมเอ่ยโยมมีมนต์หลวงปู่เมตตาหลวงให้อยู่ยังเป็นเจ้าบึงแยงอยู่สอนโยมลูกเต้าปากซองท่องสถานจนว่าอวสานสุดได้ละสังขารลาง3-4พ่อสอนั้นพฤษภาฟ้าฝนอวย82อายุฐานรวมได้ดอกอยู่มา61นั่นหน้าดอกปีแห่งพรรษาเมตตาหลวงอาจารย์สิงห์ดอกละสังขารลางเหลือแต่ความดีสร้างกับความงามไว้ต่างต่าง ให้เศร้าพุทธได้กล่าวอ้างมาเสริมสร้าง แม่นละต่อไปมาเสริมสร้างแม่นละต่อไปใส่นวลนวลโอ้ยโอ้ย โอ้ย นา